ปีใหม่แล้วใช่ไหมมันปลายปีแล้ว
อ่า
ใช่เดือนธันวาคมแล้วเดือนเกิดของเฟรมด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ16ครับ
เฮ้ยโตแล้วโตแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยสามารถฟังเพลงพวกเราไปด้วยได้
ถูก
มีตั้ง5เพลงแน่มีเพลงอะไรมีอะไร
ขายของหน่อยครับขายของหน่อยคุณ
ตอนนี้เราก็มี5เพลงแล้วนะครับทุกคน เพลงแรกเพลงอะไรฮะ
โมนาลิซา
เพลงที่สอง
โค
ชอบเลยอ่ะ
มีตีกันนิดนึงนะ เพลงที่สาม
แคบยู
และเพลงที่สี่
Yes Man
และเพลงที่ห้า
เพลงอะไรเพลงอะไร
ไม่เล่นครับวันนี้ขอบคุณนะ หยอกหยอก
อ๋อวันนี้เราจะเล่นเพลงที่
หก
เฮ้ย ไม่
พูดเล่นติดทำเราไม่มีเวลาอัดเพลงขนาดนั้น เอาครับก็เพลงฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับไพรซ์แล้วก็พี่ๆทุกๆคนเลยนะครับก็พวกเราวง DICE นะครับก็เพิ่งปล่อยเพลงที่5ไปนะครับชื่อเพลงว่า
พูดไม่ฟัง
แต่ไปฟังเพลงด้วยนะ พูดไม่ฟังนะครับ Comeback No Comeback นะครับ
แต่ก่อนอื่นเราเผื่อมีพ่อแม่พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมา
ชวน
ขอฝากช่องทางการติดตามพวกเราหน่อยครับ dice.sunray แล้วก็ dice_sunray นะครับ
ทันเลยนะ ครับก็ใครที่โดนพวกเราตกนะครับก็ไป search กันดูนะครับ จะเห็น10หนุ่มหน้าตาก็จะ ยังไง
เฮ้ยยังไงอ๋อ
หน้าตาจะ glow glow นิดนึงดูจากคนนี้
ครับผมเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ และที่นี่นะครับก็จะเป็นที่แรกที่เราจะโชว์เพลงนี้นะครับทุกคน ชื่อเพลงว่าพูดไม่ฟัง Comeback No Comeback นะครับทุกคนพร้อมไหมฮะ
พร้อมเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมทิชชู่มาซับน้ำตาเลยจ้า
เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยขอพูดไม่ฟังเคยบอกไปแล้วห้ามเธอ cause it's not fun ทำไมตอนนั้นเธอไม่ฟังปล่อยฉันให้เหงาเพียงลำพัง You made the choice yourself เธอไม่ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวันเธอทำเอาใจ ฉันแทบพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำๆบอกไปแล้วก็ไม่ฟังจริงๆหลอกหลอกใครจะไปดูเธอออกเธอมาเป็นหยอดหยอดคิดว่าเล่นหรือไง คำตอบตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่เคบอกเลยว่าไม่โอเค If you come back then nothing will change. You left me caught up out of your range. แล้วในตอนนั้นเธอเองที่เลือกเธอจะไปจากฉันเธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟังก็บอกไปแล้วห้ามเธอ 'cause it's not fun ทำไมตอนนั้นเธอไม่ฟังปล่อยฉันให้เหงาเพียงลำพัง You made the choice yourself ไม่ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวันเธอทำเอาใจฉันแทบพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำๆบอกไปแล้วก็ไม่ฟัง ตอนนั้นเธอจะเดินเดินจากฉันไป ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไม่ช่วยรั้งเธอจะไว้เธอก็เลือกจะไปจากฉันกับคนนั้นแล้วทิ้งกันไป เธอคงลืมว่าเคยทำให้ฉันเสียใจ คิดว่าฉันจะรอเธอมาหากันหรือไงทำไมเธอไม่ไปกับเขา ที่เธอฝันแล้วทิ้งฉันไว้ เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟังก็บอกไปแล้วห้ามทำ 'cause it's not fun เธอจะมาใจฉันแทบพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูด